สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ ปิดลีก PVP เรียบร้อยนะครับรูบี้กับตั๋วกาชาปกติพร้อมกันแล้วหรือยังนะครับโคโรโบเรนเจอร์นะครับจะมาวันพฤหัสนี้แล้วนะครับ ก็เน้นย้ำอีกครั้งนะพฤหัสนี้นะครับพฤหัสที่ 31 มีนาคมนะครับตอนเปิดเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นโคโรโบเรนเจอร์ประจำเดือนเมษายนนะครับหลังจากนั้น4ทุ่มในวันเดียวกันเพิ่มโอกาสคู่เทพฉะนั้นเนี่ยรูบี้นะครับกับตั๋วปกติอันนี้ต้องพร้อมแล้วนะครับแล้วก็รับตาราง login ของเดือนเมษายนนะส่วนตาราง login พิเศษอันนี้ต้องรอดูเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์นะมาหยุดกระแสความร้อนแรงตอนนี้อันนี้ไม่รู้นะว่าจะมีหรือเปล่านะครับก็ต้องลุ้นพร้อมกันนะครับ เข้าเกมมานะครับเดี๋ยวรับรูบี้สักนิดนึงนะครับ คือไอดีหลักนี่ก็ไม่ได้เติมแล้วอ่ะไม่ได้เติมอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับก็ซื้อแค่พาร์ทอย่างเดียวนะครับ ก็ใช้ทีมเดิมๆนะครับก็อยากได้เกียร์เหมือนกันดราม่าเมื่อวานนะก็จบที่ Master 2เหมือนเคยนะครับ โอเควันนี้นะครับก็เป็นคำใบ้โคโรโบครั้งสุดท้ายและไม่ใบ้ต่อแล้วอันนี้เอาครั้งสุดท้ายไปเลยนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทายจากคำใบ้นะเพราะว่ารอบนี้ก็ต้องใช้คำว่าใบ้กันตรงๆเลยนะครับส่วนคนที่คิดว่ารู้แล้ว 100% นะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นแค่ว่าเฮ้ยจะมีแกงหม้อใหญ่หรือเปล่านะครับ April Fool Day หรือเปล่า จะมีพลิกล็อกหน้าหงายกันหรือเปล่าอันนี้ก็ ไปรอลุ้นพร้อมกันแล้วกันนะเรียกได้ว่าก็รอลุ้นสนุกสนุกนะครับเดี๋ยววันพุธนะครับพุธที่30มีนานะครับดึกๆนะก็คงต้องตามเดิมแหละที่เพจ LINE Rangers ทางการนะไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็รอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนของไฟล์หลุดอันนี้มีน้องๆถามเข้ามาหลายคนคือผมก็ ตกใจตอนแรกก็เห็นแล้วแบบเห็นแบบอ้าวหลุดแล้วนี่ว่าอย่างนี้ก็เฉลยได้เลยดิสรุปไม่ใช่นะไอ้เจ้าทอกระดอกนะครับสรุปก็เป็นบอส guild raid ไฟล์อันนั้นเนี่ยเป็นบอส guild raid นะครับซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมโคโรโบนะที่มาทำบน guild raid นะครับส่วนรูปหลุดรูปหลุดเนี่ยคือเขาทำขึ้นมานะไม่ได้มีหลุดเข้าไฟล์ตัวเกมนะรูปหลุดเนี่ยคือ มันก็มีอยู่ในคำใบ้อะผมบอกในคำใบ้ไปแล้วว่ามันมีเกมมันมี collab นะครับซึ่งมัน collab กันอยู่นะครับแล้วก็มีรูปมานะครับก็ น่ารักนะครับดูดีเลยทีเดียวนั่นแหละเขาก็ทำรูปขึ้นมานะสรุปเนี่ยที่หลุดเข้าตัวเกมนะครับที่เกี่ยวกับโคโรโบเนี่ยต้องใช้คำว่ายังไม่มีเลยนะ มีแค่ guild raid โคโรโบเนี่ยแหละที่เดี๋ยวคงจะรอดูกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของแจกนะส่วนใหญ่คงไม่มีอะไรแหละลุ้นแค่ว่าของแจกจะมีอะไรนะก็เลยคิดว่าน่าจะเบื้องต้นนะน่าจะเป็นตัว โคโลโบตัวแจกอ่ะน่าจะเป็นประมาณนั้นอันนี้เดี๋ยวรอดูพร้อมกันดีกว่านะอ่ะสุดท้ายเนี่ยที่เห็นกันมาเนี่ยอาจจะแบบหลอกซ้อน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 หลอกหรือเปล่านะอ่ะสุดท้ายก็เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวย้อนคำใบ้สักนิดหนึ่งนะครับก็ตั้งแต่อันแรกเลย อีหยังวะนะครับก็ใบ้กันกว้างๆเลยนะอีหยังวะก็จะประมาณว่ายังใหม่ๆอยู่นะครับคนไม่รู้จักถ้าไม่ได้อยู่ในวงการอนิเมะเนี่ยหรือไม่ได้เป็นสายแบบชอบดูซีรีส์ชอบดูอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าไม่น่าจะรู้จักคนรู้จักน่าจะน้อยมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในวงการอนิเมะ ดูมังงะดูอนิเมะนะครับดูตามช่องทางต่างๆเนี่ยก็น่าจะต้องรู้จัก แล้วก็อาจจะใช้คำว่าดังเฉพาะกลุ่มก็ได้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วนะครับเน้นเลยนะปีที่แล้วเนี่ยดังเป็นกระแสค่อนข้างจะใหญ่โตก็มีทั้งกระแสที่ดีนะครับกับกระแสที่ไม่ดีกระแสที่ไม่ดีก็จะเป็นดราม่านะครับอันนี้ก็จริงๆก็มีหลุดไปบ้างนะ ในคลิปกันก่อนนะครับซีซั่น1จบไปเรียบร้อยนะครับมังงะยังดำเนินต่อนะครับ ต่อสู้กันยับเลยนะครับไอตรงมีเกมเนี่ยมีคนถามว่าพี่หลอกหรือเปล่าก็ตอนนี้น่าจะเห็นแล้วล่ะเรื่องของ collab นะครับก่อนหน้านี้คือน่าจะไม่มีใครเห็นแต่ผมไม่เห็นมาตั้งนานแล้วแต่ไม่เอามาให้ดูเอามาให้ดูก็รู้สิฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้หลอกนะมี collab นะครับส่วนตัวเกมของมันโดยตรงเนี่ยจริงๆผมก็บอกว่ามีเพียงแต่ว่ามัน ไม่แน่ใจว่าเป็นของเจ้าของหรือเปล่าคือทำออกมาแบบอะไรก็ไม่รู้ก็เรียกได้ว่าก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำออกมาแบบจริงจังนะครับ อ่ะโอเคคำใบ้สุดท้ายนะครับก็ เอาแบบที่ไม่ซ้ำชาวบ้านแล้วกันนะอนิเมะซีซั่น1มี12ตอนนะครับ คนถือลิขสิทธิ์อนิเมะอันนี้เนี่ยมีเจ้าเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายเลย อเวนเจอร์คอมโบและหนืดตัวชนธาตุน้ำรุ่นเก่าเอาไปเท่านี้นะครับคำว่าสุดท้ายนะอนิเมะซีซั่น1มี12ตอนนะครับคนถือลิขสิทธิ์อนิเมะตอนนี้มีเจ้าเดียวนะครับแล้วก็อเวนเจอร์คอมโบและหนืดตัวชนธาตุน้ำรุ่นเก่าอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะสุดท้ายก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับคำใบ้เอาไปทายกันได้นะก็ใบ้กันตรงๆนะอ่ะส่วนคนที่คิดว่ารู้แล้วนะครับก็ไปรู้อีกทีนะว่าจะแบบแกงหม้อใหญ่ April Fool Day ไหมนะครับอย่างที่บอกว่าอาจจะแบบหลอกซ้อนหลอกซ้อนหลอกซ้อนหลอกก็อย่างที่บอกว่า อย่าพึ่งออกตัวแรงกันนะ ก็ช่วยกันสักนิดหนึ่งนะครับเบามือกันหน่อยนะพี่เอ้ยนะครับเราจะได้ สนุกสนุกกันไปอย่างยาวนานนะครับ โอเคส่วนของดราม่านะครับ Seven Day Festival อันนี้นิดนึงนะคือผมว่ามันเป็นเรื่องของรองเท้าเลี้ยวหนาดตัวเดียวเลยอ่ะเพราะว่าอย่างพวก comeback เงี้ยตั๋วก็กบมันก็แจกนะแต่ว่ากบม่วงใน comeback นี้ไม่มีแจกนะครับก็มีแค่กบธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็ตั๋วกาชานะครับปัญหาคือรองเท้าเลี้ยวหนาดอะไรอย่างที่บอกว่า เขาไม่ได้แจกมานานมากแล้วอะแล้วก็เราก็อยากได้ผมเองก็อยากได้นะอ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของ มุมมองของแต่ละคนนะเพราะว่าก็จะมีคนเข้ามา แสดงความคิดเห็นค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะก็ของทางช่องผมก็มีนะเพจทางการคือแน่นอนครับก็เยอะแยะมากมายคือผมก็บอกแล้วว่าช่องทางที่ถูกต้องเนี่ยควรจะไปแจ้งนะครับที่ลิงก์ CC นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่แน่นะผู้พัฒนาก็จะมี plan อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลานะครับผมก็แค่ให้แจ้งผ่านลิงก์ CC นะเพราะว่ามันจะได้เป็นการกระตุ้นผู้พัฒนานะครับให้เขาแบบ ต้องแจกนะต้องแจกละไม่แจกนี่โดนนะหนักนะแล้วต้องอย่าเป็นแหวนเลียวนาดด้วยนะคืออย่างน้อยต้องพื้นฐานเนี่ยเป็นรองเท้าเลียวนาดหรือถ้าคุณจะเจ๋งหรือจะใจนะครับก็ทำเป็นอาวุธเลียวนาดออกมาเพราะว่ามันยังไม่เคยทำไง เกียร์แจก7ดาวเลียวนาดเนี่ยก็มีแค่รองเท้านะครับเกียร์ป้องกันนะแล้วก็แหวนเกียร์ตกแต่งซึ่งแหวนไม่เอาแหวนค่อนข้างจะเน่านะอันนี้ก็เลยแนะนำว่าช่องทางเนี้ยดีที่สุด อย่าไปที่ Twitter อันนั้นก็เป็นทีมงานญี่ปุ่นเดี๋ยวก็จะมีปัญหาในภาพกว้างอีกนะครับ ส่วนคือกิจกรรมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นกิจกรรมระยะสั้นนะ15 วันเท่านั้นนะครับมันไม่ได้บอกว่าเอ้ยสร้างใหม่ผู้เล่นใหม่ได้ตลอดกาลไม่ใช่นะเขาทำขึ้นมาแค่15 วันถ้าเราลองคิดตามดีๆดูนะครับผู้เล่นใหม่แท้ๆแบบแท้ๆเลยเนี่ยมันจะมีสักกี่คนไอ้15 วันเนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยเล่นเก่งมากขึ้นหรือเปล่า ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองในมุมนี้แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าสร้าง ID ใหม่ซึ่งเมื่อวานผมก็คือ ID 9 ผมตั้งใจจะสร้างอยู่แล้วนะยังไงเราก็สร้างอยู่แล้วในปีนี้เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสร้างตอนไหนพอมาเห็นแบบนี้ปุ๊บสร้างดีกว่านะครับเพราะว่าก็ทำคอนเทนต์นะหลักๆนะก็คือทำให้ดูว่าเฮ้ยมันแจกอะไรบ้าง ทั้งหมดเนี่ยโอ้แจกตั๋วก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ กบก็แจกเยอะคือแจกของเยอะนะครับเรียกได้ว่า ID แบบว่าโอ้เติบถ้าเป็นคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยแล้วสร้าง ID ใหม่เนี่ย ID แบบบอกเลยนะครับว่าโตครับโตสบายเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมมองว่าก็จะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายแหละเพราะว่าเกมนี้ รายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนบางคนบอกว่าทำไมไม่แจกแบบทีเดียวยกเซิร์ฟเลยคือเอาจริงนะเรามองแบบว่าภาพรวมเลยไปดูเกมอื่นก็ได้นะเขาต้องแยกออกมานะ กิจกรรมของในส่วนมือใหม่ กิจกรรมในส่วนของมือใหม่นะครับในส่วนของมือเก่าที่อาจจะเป็นโหมดทั่วๆไปนะครับหรือ ผู้เล่นที่กลับมาเล่น comeback ทุกเกมเนี่ยมันต้องแยกส่วนกันอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยมันก็คืออย่างที่บอกแหละปัญหาคือตัวเดียวรองเท้าเลียวนาร์ดนะครับที่ ทุกคนอยากได้นะครับยกเว้นแบบพวกเติมไม่เยอะนะคือเติมไม่เยอะเขาก็ไม่ค่อยอยากได้กันอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาก็ใช้เกียร์ที่ดีกว่านี้อยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ เปิดนะครับตรงนี้มีน้องๆถามเข้ามานะครับ ในส่วนของ ตู้ 8 ปีนะครับ ตู้ 8 ปีอย่างที่ผมบอกนะครับว่า มันจะไม่สามารถเก็บสะสมไปได้ คือสะสมไปจะเอาไปเปิดอะไรล่ะพี่เอ้ย กิจกรรมมันเป็นของเดือนนี้นะ ฉะนั้นก็ต้องเปิดเลยนะครับ ตู้อย่างที่บอกไปว่ามันจะเปิดข้ามเดือนไปนิดนึง ผมไม่แน่ใจวันที่เท่าไหร่ลองไปดูในประกาศก็ได้นะ ในส่วนของตู้นี้เนี่ย มันจะเปิดนะครับข้ามเดือนนี้ไปนิดนึงประมาณน่าจะไม่เกิน1สัปดาห์ แต่ตั๋วเนี่ยแจกแค่ภายในเดือนนี้เท่านั้น เผื่อคนเปิดไม่ทันนะครับ เนี่ยได้มาเนี่ยย่อยทิ้งนะครับ โอ้โหนี่พี่เฉลยหรือเปล่าเนี่ยตัวชนท่าน้ำรุ่นเก่าอะตลับล่างดูดิตัวเนี้ย มาเฉยเลยนะ ชาวย่อยทิ้งนะครับ นี่ย่อยทิ้งไปนะครับ ย่อยทิ้งกองเชียร์ผมเก็บไว้นะ เพราะว่าเผื่อ combo ในอนาคตคือไอ้ที่หลักผมมี combo ตัวหนืดนะครับก็บราวเมกอนแม็กซ์ครับอาม่าแม็กคือตัวไหนที่มันหลุดทีมของผมไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่งนะมันหลุดทีมเพราะว่าไอดีหลักผมตัวมันเยอะนะครับ ผมก็เล่นสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยึดถืออะไรเป็นพิเศษเพราะว่าบางคนเนี่ย ตัว max เก่งๆอาจจะยังมีกันแค่ไม่กี่ตัวไง ปั้นไปแล้วก็ใช้ครับใช้จนกว่าวันหนึ่งเราจะมีตัวเก่ง ทับทางตัวเดิมใช้ไม่ดีแล้วนะครับก็ค่อยๆหลุดไปนะฉะนั้นเรื่องของการปั้นทีมเนี่ย มันต้องใช้เวลานะเอาจริงๆนะ มันก็จะมีแหละว่า Ranger ตัวไหนใช้ดีระยะยาวนะครับ ตัวของซัลลี่เมื่อกี้ก็เอาไปเล่นนะในส่วนของเศษหลักระดับยากนะครับมูนาสวินน่ะมันเคยเก่งมากในยุคก่อนในยุคนี้ก็ไม่ได้แล้วนะตัวชนเพียบเลยนะครับอันเนี้ยย่อยทิ้งนั้นนะส่วนบราวบาร์บีคิวนะครับ ถ้า มีนะครับคีกูจูบันจิหรือเงาไม่ตรงธาตุใช่ไหมแต่ว่า skill มันค่อนข้างจะปวดเนี่ยแล้วก็มันบังคับโดนนะเพราะว่าทะลุอมตะ เกียร์บังคับโดนเนี่ยต้องทะลุอมตะทะลุอมตะก่อนนะครับ ถึงจะใช้ดีนะครับ ตัวนี้ผมย่อยทิ้งนะถ้าเป็นมือใหม่ก็ใช้ไปก่อนนะเพราะว่า Ranger บางตัวเนี่ยสร้างมาอย่างนี้นะครับในลีกประมาณทองแดงนะครับในลีกเงินเงี้ยบางตัวมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะนี่ไงพูดมากนะ ตรงนี้ทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ากระแสจางๆลงไปแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ก็อย่างที่บอกว่า อย่าเพิ่งออกตัวแรงกันก่อนช่วยกันสักนิดนึงเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกนะอีกนิดหน่อยนะ คือมันมีเรื่องของ Seven Day Festival เข้ามา ทับแทนนะ ผมมองว่ากลายเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวกระแสเรื่องของโคราโบเนี่ยมันจะไปกันใหญ่นะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันคือ รับไม้ต่อไปแล้วกันนะ แต่ก็อย่างที่บอกอย่าเพิ่งออกตัวแรงอะไรมากมายนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ท้ายคลิปจะเล่าให้ฟังนะจำเป็นก็ยังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดไล่ไปให้หมดผม max แล้วว่าตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะยังใช้ดีอยู่นะครับตัว Copy นะครับแต่ถ้าเกิดจะเน้น Copy จริงจังเนี่ยยังไงก็ต้องดาวินชีนะเพราะว่า skill หลักของดาวินชีคือการ Copy ไอตัวเนี้ย skill หลักคือ buff มันจะ buff เยอะกว่านะครับ ย่อยทิ้งย่อยทิ้งนะครับ ย่อยทิ้งไปนะครับกองเชียร์เก็บไว้ combo นะครับโอ้โหอะไรเนี่ยอเวนเจอร์ combo และหนืดโตชนธาตุน้ำรุ่นเก่ามาหมดแล้วไม่ต้องพูดเลยแล้วนะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็ตามนั้นแหละไม่ได้มีอะไรมากมายแหละนะครับก็แค่รอเวลาแล้วก็รอลุ้นนะครับว่า มันจะเก่งแค่ไหน skill แล้วก็ ความสามารถ hyper ลุ้นแค่ตรงนี้แหละส่วนใหญ่นะคงจะลุ้นก็ประมาณนี้นะครับ มูน work from home ผมเก็บไว้นะ combo ทางด้านอื่นนะครับ โอ้โหบอกดีนี่ combo มาเลย เป็นเรื่องดีนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยคือ Ranger บางตัวเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า ถ้าเราจะอยู่ดีจับมาปั้น max เนี่ยบางทีอาจจะแบบเฮ้ยเสียดายกบว่าทีมแบบต้องการตัวแบกมากกว่า แต่ว่าไอ้บางตัวเนี่ยเราได้จากตัวนี้สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะแบบใกล้ max โดยอัตโนมัตินะใช้กบน้อยร้อยน้อยลงประมาณเนี้ย มันก็ดีอยู่เหมือนกันนะอย่างมูน work from home ครับก็ไม่แน่ครับอนาคตผมก็จะปั้นขึ้นมาใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นทาง combo แร่หนืดนะคือเกมอ่ะ มันก็จะแบบมีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปเรื่อยๆนะทีม combo นะครับที่ใช้กันดีๆเนี่ยมันก็แน่นอนนะก็จะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเรื่อยแต่น้องๆที่เล่นกันใหม่ๆทีมผมบอกไปแล้วว่า เน้นปั้นตัวโคโรโบเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะโหดพื้นฐานแล้วค่อยๆหาตัวเสริมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนไปถึงระดับสูงเนี่ย ทีมอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งตัวโคโรโบเจ๋งๆมันก็ยังติดทีมได้อยู่อาจจะเป็นตัวชนตัว buff ตัวทำ damage ตัวป่วนที่อาจจะไม่ได้ combo ความสามารถแล้วเราค่อยหาตัว combo ความสามารถเนี่ยเข้ามาใช้กันเป็นทีมประมาณนี้ ส่วนเมื่อกี้ที่ติดเอาไว้นิดนึงก็คือ ถามว่าทำไมแบบมันถึงบอกไม่ได้อะไรไม่ได้เราบอกไปแล้วว่าเราทำกันเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีปัญหาสมมุติว่าแดนมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยแดนเขาจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาจากตรงไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดมีข้ออ้างนะครับข้ออ้างก็ต้องฟังขึ้นด้วยเช่นไฟล์หลุดนี่ เกมนี้เขาเห็นเกมนี้กันมา เขาเห็นไอ้นั่นมานะครับแบบเนี้ยเขาก็พอจะนำเป็นข้ออ้างได้ให้รอดตัวไปนะครับแต่ถ้าเกิดมันถึงขั้นที่ว่าจับกันได้เต็มๆจะๆนะครับว่าโอ้โหรอบนี้ Thailand ครับ Thailand only ประมาณเนี้ยมันก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่าจุดเนี้ยอย่างที่บอกว่า เรามองว่าทำมาเนี่ยมันก็ ผมว่าดีถ้ามองในแบบกลางๆเลยนะไม่ได้มองแบบเพราะว่าแน่นอนแหละมันต้องมีพวกที่แบบ ขวางโลกอ่ะง่ายๆพวกขวางโลกยังไงก็ต้องมีคือคืนวันสุดท้ายเนี่ยที่เพจทางการผมเชื่อว่า เยอะอะคนจำนวนเยอะนะครับเพราะว่าไปดูโพสต์ทีไรเนี่ยโอ้โหดึกแล้วไม่หลับไม่นอนกันต้องเข้าไปแบบว่าหัวจะปวดกันทุกรอบแล้วว่าแบบโอ้บางทีก็เฮ้ยใบแกะได้คนก็จะแบบไปช่วยกันคิดได้ว่าปวดหัวยามดึก ผมก็เลยมองว่าเนี่ยแบบเนี้ยมันสนุกดีเหมือนกันนะ แล้วก็เรื่องของไลฟ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้บอกคุยกันก็ได้บอกไปแล้วว่าถ้าสมมติแบบก่อนรอบโคลาโบอย่างเงี้ยมีไลฟ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะแบบช่วยเรียกกระแสได้ดีนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะทำอะไรก็ได้มันต้องมีการขอนะครับอนุมัติจาก ผู้พัฒนานะครับว่าได้หรือเปล่า ประมาณนี้ซึ่งบางทีมันอาจจะต้องมีตุกติกเล็กน้อยนะครับว่าแบบขอเขาทำแบบนี้แต่พอมาทำจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบนึงแต่มันก็จะตรงตรงตรงไม่ได้คือเรียกได้ว่าทุกอย่างอ่ะมันมีที่มาที่ไปนะมันไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับท่านั้นก็เดี๋ยวรอดูด้วยกันนะคือปีนี้ก็น่าจะมีเรื่องอะไรดีๆแต่ขอให้โคโลโบรอบนี้ผ่านไปให้ได้ด้วยดีก่อนนะและที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้กันนะก็อยากให้สนุกกันในเกมนะครับก็อย่าดราม่าอะไรมากมายเพราะว่าถ้ามองกันในมุมปกติเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องแบบจิ๊บจอยมากๆเลยนะ ผมไม่ได้ค่อยได้คิดอะไรมากมายนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือบางคนก็เหมือนประมาณว่าเล่นมานานเพื่อรอของแจกตรงเนี้ยแล้วมันไม่ได้สักทีก็เลยซีเรียสนะครับอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่าผมเองก็อยากได้นะครับแต่ว่า ตัวเกมแจกตั๋วมาเยอะแล้วเราเอาตั๋วไปเปิด Ranger สิแล้วก็ ruby ไปเปิดเกียร์นะครับบางทีได้เกียร์ดีกว่ารองเท้าเรียวนาดเลยนะเพียงแต่ว่าคือบางคนเกียร์มันยังไม่เยอะไงก็เลยแบบเฮ้ยอย่างน้อยได้มาก็ยังดีนะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้กันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ